เมื่อเช้าเลือดออกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ต้องนอนอยู่เฉยๆ ปกติ เลือดออกมันจะปริมาณแบบ น่ารักน่ารักหงุมหงิมเล็กๆ แต่คือเมื่อเช้าอ่ะตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำหนูก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง แล้วเราก็ก้มลงไปดูก็แบบตกใจตรงที่ว่า เหมือนมีเลือดออกมาเยอะกว่าทุกทีมาก พอเราฉี่เสร็จเนี่ยก็ยังมีเลือดหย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 ดตามออกมาอีก ซึ่งเราไม่เคยมี
ผิดปกติแล้ว
กรณีนี้เกิดขึ้นเลยเท่าที่ผ่านมา ก็เลยเมื่อกี้เพิ่งไปโรงพยาบาลแล้วกลับมา
มากมาก ร้องไห้เลยเหรอ ทำไมอ่ะ รู้สึกอะไร ทำไมร้องไห้เราอยู่ร้องไห้เรา เป็นไร ไม่อยู่ร้องไห้ ฮะ
ไม่หรอก
ห่วงลูกเหรอ
ก็แค่อยากให้มัน
แต่มันปลอดภัย ปลอดภัยดีเราต้องปลอดภัยดีลูก ก็ช่วยกันดูนี่พี่ก็ดูอยู่นี่ลูก
ให้แล้วแต่ตัว
อ้าวไม่แต่ตัวด้วย ปลอดภัยนะลูกนะ แข็งแรงนะลูกนะ
อยากให้เขาอยู่อยู่ครบกันหมด
เขาก็อยู่เขาก็นอนดี
พูดไปพูดมามันก็เลย ร้องไห้เลย
<laughs>
ไม่ได้อยากจะร้องเขาบอกว่า ถ้าเราร้องไห้เขาก็รู้สึก
ไม่เราเลือกร้องด้วยความเป็นห่วงโอเค
ไม่ละ
<laughs>
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างมันโอเค
สรุปใจความที่ได้พูดคุยกับหมอสรุปว่าน้องแพทเนี่ยมีอาการหรือภาวะรกต่ำคือปกติแล้วเนี่ยรกเนี่ยของเด็กใช่ป่ะครับจะขึ้นไปอยู่ข้างบนของมดลูกแต่ว่ารกต่ำเนี่ยคือตัวรกเนี่ยมันมาอยู่ตรงปากมดลูกเลยบางเคสเนี่ยคุมปากมดลูกปิดมิดเลยแต่ของเราไม่ถึงก็คือมาชนปากมดลูกนั่นหมายถึงว่าเวลาปากมดลูกมีขยับหน่อยหรือมีการเสียดสีเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อรกทำให้ตรงระหว่างผนังรกตรงนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดเลือดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เลือดไหลมันมีความอันตรายอะไรได้บ้างเอาที่หนักสุดก็มีผลต่อเด็กแน่นอนเพราะว่ามีการเสียเลือดเกิดขึ้นเด็กก็จะแบบเหมือนซีดจางหรือมีบางอย่างที่อาจจะไม่ปกติอันนี้คือแบบแย่สุดนะซึ่งก็จะคงจะไม่เกิดกับเราอยู่แล้วสำหรับตัวคุณแม่ก็คือเหมือนคนที่เสียเลือดเยอะๆอาจจะมีอาการช็อกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เลยต้องเฝ้าระวังกันมากๆ
อยู่ข้างล่าง อืม คุณหมอก็เลยให้กลับมานอนอยู่
เข้าสู่ลูปเดิมนะฮะ
เฉยเฉย เฉยเฉย
คือการนอนนอนอยู่เฉยๆแบบแบบไม่ขยับเลยลุกไปมากสุดคือไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นแล้วก็กลับมานอนอยู่ที่เตียงเฉยๆ
คิดว่าทำได้ไหมที่รัก
ไม่ได้ก็ต้องได้อะหนูหรือไม่ก็มากสุดพี่ว่านะเช้าเดินลงมาแล้วก็นอนนิ่งๆอยู่ที่โซฟานี้ก็ได้อย่างน้อยยังได้เห็นวิวเห็นอะไรแล้วก็เดินขึ้นบันไดกลับไปตอนกลางคืนช้าๆแต่ว่าปัญหาที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยผมจะไม่อยู่บ้านมีคอนเสิร์ต
แล้วหนูก็อยู่อยู่นี่ยาวๆเพื่อ แผน ไปร้องเพลง
กับพี่บีมใช่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ต้องค้างคืนด้วยเราก็เป็นห่วงก็คือแค่ห่วงฉุกเฉินแหละถ้าเกิดว่ากลางดึกขึ้นมาแล้วแบบน้องเลือดไหลเยอะหรืออะไรยังไงเนี่ยจะยังไงแต่ซึ่งถ้าไม่ได้จริงๆก็คิดว่าเดี๋ยวพ่อพี่ก็อาจจะ
เลือดเยอะ ออกเยอะ
standby อยู่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เฝ้าดูอาการแล้วก็นัดหมอเข้าไปตรวจอีกทีว่า
ไป follow up
ใช่ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ที่รักครับที่รักยังไปก่อนนะ
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ
แต่รีบไปแต่รีบมานะ
ครับต้องมีอะไรตัวบอกพี่แอนนะ
โอเค
โทรอย่างโดยด่วน มันตัว
แล้วถ้าตัวร้องเพลงอยู่อ่ะแล้วหนูโทรไปทำไง
ก็โทรมาเดี๋ยวรับบนเวทีรับบนเวทีอยู่นี่คือนะ พี่เวมสวัสดีครับพี่ จ้าเอ๋
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel ครับอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออลองมาหนักเลย
หรอ
เออ
อันนี้
อ้วกแตก กี้ก็เพิ่งอ้วกอ้วกตลอดเลยพี่
เริ่มเหม็นกลิ่นแดนปะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเหม็นผมหรือเปล่าวะ
เหม็นกลิ่นปะ เหม็นกลิ่นแดนนะบางทีอะเขาเหม็น
ไม่เหม็นนะเขาก็
เหม็นกลิ่นสามีนะ
ดึงผมไปหอมตลอดนะ
เลย
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้น้องเป็นเหมือนมีอาการไปหาหมอแล้วมีอาการนี้แบบพี่รกรกต่ำเป็นปะของพี่มีปะ
รกต่ำนิดนึง
เป็นแบบเหมือนรกมันมาเกาะต่ำตรงแบบปากมดลูกไปตอนนี้ได้ทำให้เลือดแบบไหลเยอะ
หมายถึงว่ามีไหลออกมาเหรอ
ใช่
น่าจะดี ไม่เป็นไรหรอก
ถึงแล้วนี่แหละ
โอ้ยแต่งตัวแล้วไม่มีคนนอนอยู่ข้างๆเรา
เขาถึงตัววันนี้เขาก็ออกมาทำงานนะหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็มาพบปะแฟนเพลงเขานิดนึงนะครับที่แรกนี่ห้องเขาเป็นไง นี่เห็นปะ พาไปได้ ไม่ได้นอนกับพี่บีมนะเห็นไหมคือพี่ไม่ได้นอกใจหนูเลย คือพี่นอนคนเดียวเห็นไหม
ดีแล้วเราต้องนอนคนเดียวสิ
อันนี้เป็นวิววิวถนนนะที่รัก
ไม่มีใครดักรออยู่หน้าโรงแรมใช่ไหม
เฮ้ย ความลับแตก
เขาขึ้นมาแล้วเขาก็นอนไปแต่ตอนเย็นเขาแน่นท้องด้วยแต่เขาก็เลย แสงไฟช่วย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาการ
ตอนนี้เหรอ มีตดด้วย
โอ้ เลือดหยุดไหลยัง
หยุดแล้วมันเป็นเสียงตาน้ำตา
เย
ก็พยายาม้ พยายามไม่ขยับตัวเท่าไหร่นอนอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นเดินก็เดินเดินขึ้นมาถือเคลียร์แล้วก็กระโดดขึ้นเตียงนอน
เย้
นะ เหมือนจะหิวอีกแหละ หิวตลอดเวลา ตอนแรกกินแค่แซนด์วิชไปก็เลยคิดว่า น่าจะอยู่แล้ว ถ้าไม่งั้นก็ต้อง ให้โมขึ้นมา
เอาให้โมเอาขึ้นมาให้เลย อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวตัวชอบ ชอบปล่อยให้ตัวเองเลอก่อนแล้วก็ค่อยหาอะไรกินแน่นอนมันไม่ทันนะเฟ้ย
เออพูดว่ามูจิคือต้องพูดว่า ครับ
เธอต้องหาอะไรกินก่อนที่จะเลอนะครับนะครับได้ไหม
ได้
โอเคนะที่รักจ๋าเขารีบกลับไปหาตัวนะ
เออตื่นมาเราก็รีบปึ่งกลับมาเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาออนตีห้าเลยเดี๋ยวเขาปลุกทุกคนเลยไป
โอ้ พี่บินน่าจะโกรธ
ฝันดีนะที่รัก
ดีนะคะ
รักหนูนะ
รักแต่จ้ะ
จุ๊บกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็ เล่นคอนเสิร์ตให้สนุก มีความสุขที่สุดแล้วก็รีบกลับไปหาอังอังนะครับดูจากบรรยากาศถนนแล้วเนี่ยคิดว่าคนน่าจะไปรอเราอยู่ที่งานคอนเสิร์ตหมดแล้วล่ะแต่ไม่มีรถสักคันเลย มีมีสามสี่คันแล้วกัน <laughs> ในเมืองมันเงียบจังเลยอะ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาหาภรรยาสุดที่รักนะฮะ แล้วก็มาทำภารกิจที่เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็คือก่อนที่จะนอนก็ต้องไล่เปิดไฟตามมุมต่างๆนะครับ ให้มันแบบบรรยากาศมันอุ่นๆนิดนึง เพื่อให้คุณแม่เขารู้สึกแฮปปี้มีความสุข
เปิดเพลงด้วย
จิตใจผ่องแผ้วเพลงก็ต้องมานะ
เราจะต้องทำ
แล้วก็ต้องโอ๊ยอะไรอะเอามาให้กัดทำไม
ไม่ใช่ ให้นวด
นวดนวดผ่อนคลายให้เขา เพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่เนาะ
มันเมื่อยไปหมดเลยอ่ะ
ว่าเขามันเมื่อยไปหมดเขาตั้งครรภ์เขาอะไร
ตรงนี้ก็เมื่อยค่ะ
เวลาเขาเดิน เวลาเขานอนอะไรเขาเก่งอะตอนกลางคืนเนี่ยจะบอกนะ กระตุกทุกคืนเลยนะ ปึ๊ก อึ๊กลูกดิ้นเหรอ
ไม่คือมันเหมือนมันนอนไม่หลับอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้นอนหงายไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนมันโดนยืดอ่ะพุงมันยืดตัวมันยืดแล้วมันก็แบบมันอึดอัดอ่ะมันไม่น่าต้องนอนตะแคงแล้วก็งองอขานิดนึงปวดคอคอเคล็ดอยู่ด้วย
อืม ผมก็เลย ตื่นไปด้วยแต่จริงๆที่ตื่นเพราะว่าก็พยายามเฝ้าระวังอะไรกลัวเขาจะแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรจะต้องคอยช่วยเหลือเขาไง น่ารักมันจะน่ารักยังไงแล้วที่ผมต้องคอยแบบคอยบีบคอยนวดให้เขาบ่อยๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยท้องของเขาเนี่ย มันขยายแบบบุ้ม
หนูวัดมาตอนเนี้ยใหญ่ขึ้นมาประมาณสิบนิ้ว
สิบนิ้วจากเดิมเท่าไหร่อะบอก
ยี่สิบสี่คือปกติใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็สามสิบสี่เหรอแต่ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าหลายๆคนเนี่ยจะเห็นว่า
หนูโชว์ไปในไอจีแล้วเหอะ
เอ้ยอันนี้มันใหญ่กว่าจะบอกให้
เอ้ยสะอึกเลย
<laughs> หน้าท้องสามสิบสี่เอวสามสิบสี่เนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหน
ตัว
พาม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 
เขินเหมือนกันนะเนี่ยมานั่งโชว์พุงไว้มาเลยเซนเซอร์หรือเปล่าเอาแค่นี้พอ
อุ้ยมันไม่เห็นชัดอะถอยไปอีกถอยไปอีกเอามือยื่นออกไปเลยนะที่รักโห
เห็นแต่คือช่วงเนี้ยมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นจากเดิมมากๆแล้วก็เริ่มแบบ
จริงเหรอ
คือเหมือนเราต้องป้องกันอะเนาะพี่รักป้องกันท้องท้องแตกเรา
ก็นี่แหละนะครับผมก็เป็นภารกิจสุดท้ายก่อนนอนในทุกๆวันก็คือต้องคอยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันผิวท้องแตกลายเนี่ยมาทาให้กับน้องเพราะว่าอังๆนี่ก็เป็นห่วงเรื่องผิวท้องแตกลายมาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์แล้วเนาะใช่ไหม
ครับ ใช่เป็นหนูว่าเป็นเรื่องกังวลของผู้หญิงหลายๆคนเลยที่แบบ
อืม
อันเนี้ยกังวลมากแน่
หลายๆคนน่าจะรู้กันนะครับว่าการป้องกันผิวท้องแตกลายเนี่ยมันทั้งง่ายแล้วก็ถูกแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยไม่เหมือนเวลาเรามีปัญหาแล้วก็ต้องมารักษากันทีหลังนะ
ๆอืม ใช่ ถูกต้องครับ ถ้าเกิดแบบเมื่อไหร่เราเป็นอ่ะคือความมั่นใจเราจะหายไปเลยใช่ไหมแล้วแบบอีกหน่อยคือเราจะไม่กล้าโชว์ผิวเลยไม่ว่าจะแบบใส่เสื้อเอวลอยขึ้นมาหน่อยหรือว่าแบบใส่บิกินี่อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อะที่รักคือถ้าท้องมันแตกลายเราก็แบบเขินอ่ะนึกออกปะแล้วยิ่งเราทำงานตรงเนี้ยก็คือ
อืม อืม อืม
ยังไงก็บอกพี่แดนแล้วว่าแบบเราต้องป้องกันให้ดีที่สุดเลยยังไงก็ได้ที่แบบหาตัวช่วยที่แบบมันช่วยเรื่องนี้จริง
อืมอ่างอ่างเขาซีเรียสมาก ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ฟังไว้นะครับ
ๆครับ
เราเจอแล้วครับคือตัวนี้นั่นเองนี่
นี ครั่ บ
อยู่บนหัวนอนเรานะครับ
แต่แดน
เขาเป็นเซตบำรุงผิวสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะเลยนะครับที่เราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยนอกจากดูแลผิวบริเวณหน้าท้องของน้องแพทแล้วเนี่ยยังครอบคลุมไปถึงการดูแลผิวกายรวมถึงอาการคันด้วยนะฮะ นี่ หนึ่งสองสาม
แต่ว่าที่แพทเน้นๆเลยนะคะก็คือเรื่องความปลอดภัยของแม่แล้วก็ลูกค่ะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Farmer นะคะเขาปลอดภัยมากๆเซตนี้เนี่ยคือไม่มีวิตามิน เอ พาราเบน พาทาเลตนะคะซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะและผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็ทำมาจากธรรมชาติด้วยอย่างตัวนี้เลยค่ะโกโก้บัตเตอร์นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็ความอ่อนโยนต่อผิวแบบมากๆเลยค่ะ
อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับสนใจนะครับอยากจะดูแลผิวให้ยังคงความสวยเนียนนุ่มชุ่มชื้นแบบเราทั้งสองคนนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่
ให้ลูกแข็งแรงลูกมีความสุขแล้วก็ขอให้เกิดมาแล้วผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นเหมือนคุณแม่นะครับ <laughs> จุ๊บลูก ลูกคนนี้ แล้วก็ลูกคนนี้ นี่เท่าเทียมแล้วก็
ต้องแม่ก่อนดิ
อะไร
จะอ้วกกลิ่นปลาดุก
ขึ้นช่ายกินปลาดุก
เดี๋ยวนี้ก็กลัวถังขยะมากเลยรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เห็นแล้วมันมาจะมาใช่ไหม มันบิวใช่ไหมตัวทำเป็นสายสายสะพายดิ สะพายเอาไว้เลยอ่ะ สะพายข้างอ่ะ
ทุกวันนี้คือพยายามจะไม่ให้
อาเจียน
อาเจียนเพราะว่ามัน
เพราะว่า
มันแบบคืออาเจียนทีไรอีกวันหนึ่งเลือดออกตลอดเลย
อ่ามันมาบีบหมดลูก
เออ
ขอดูหน้าอาหารที่อังแพ้หน่อยดิ อ่าปลาดุกผัดเผ็ด เสร็จพี่
กับอีกอันหนึงก็คือ ตั้งแต่ตั้งแต่แพ้ท้องไม่เคยกินได้เลยคือต้มยำ วันนี้ว่าจะลอง
วันนี้เราต้มยำมาดูกันนะครับว่าอังจะกินต้มยำได้หรือเปล่ามาถือมา ถังขยะประจำตำแหน่ง
อุ้มไปด้วย
อุ้มมา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ผมจะวัดใจกับ ต้มยำที่แทบจะไม่มีพริกและเครื่องต้มยำใดๆทั้งสิ้นเลย
ต้องลุ้น
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก เฮ้ย
กลิ่นอะ
เฮ้ย
เอออย่าดมนี้นะ ต้องกลบกลิ่นด้วย อันนี้หอมนะ
น้องก็พยายามจะกินนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรตีนอะ
กำลังคิดว่าถ้ากินไม่ได้ต้องสั่งอย่างอื่น
ได้ก็กินก่อนลองดูก่อน
โอ้ยอยากกินมาม่าอยากกิน ละลามยอน
ก็เราซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำดิ ละลายหมูสับใส่เลย ลองนี้ดูก่อน
อ่ะ
ได้ไหม
เผ็ด เผ็ดแซ่บ
<laughs> ใช่ มือซ้ายดมยา มือขวาตักหมู ฮึบ
อุ้ยดมผิดอ่ะ
เฮ้ยตัวดมนะ ตัวดมหมู แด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  แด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  ขึ้นอ่ะ ไม่อย่าอย่าให้มันอ้วกนะไม่คุ้มเดี๋ยวเลือดออก ไม่ได้ครับแอดแอดไปลามยอน
คิดว่ากินไม่ได้เยอะอ่ะ
สุดท้ายจบที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมูสับส่วนอันนี้ก็จบที่กระเพาะ
สั่งดีกว่า
แดนวรเวช
ไม่มีประโยชน์เลย วันนี้หมอบอกอะไร หมอบอกให้กิน อาหารทะเลสามมื้อ
ของที่มีประโยชน์ โอเมก้าทรีนี่หมูทะเลนะที่เอามาที่ซื้อมาเนี่ย
มันแค่หมักอยู่กับทะเล มีปลาทะเลอยู่
โอ้เลี้ยงง่ายจริงๆไม่บอกคราวหลังจะได้ไม่ต้องพาไปพวกไฟน์ไดนิ่งอะไรกับมากาเสะ
อ่ะเหรอ ไม่เอาแต่ชอบอันนั้นมากกว่า
<laughs> เสียงหวานเชียวเฮ้ยได้ว่ะ
อืม
ได้ไหมครับ
อืมได้
สักคำให้ชื่นใจหน่อยดิ
เดี๋ยวอาจจะเติมน้ำเดี๋ยวลองเติมน้ำหน่อย
แล้วสักคำหนึ่ง แบบหน้ายิ้มยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มแบบอ้าว ฮึบ ฮึบยิ้ม โอเคนะ อ่ะจบวันนี้ ผ่าน
เช็คให้ชัวร์
ก็คือตอนนี้เบื้องต้นไม่ไม่ได้มีเลือดใหม่อะไรมาใช่ป่ะคุณหมอ
ใช่ใช่ตัวนี้ดูดีอันนี้อันนี้ดูดี
วันนี้ดูดีใช่ป่ะครับ
ต้องเคาะเคาะนี่
เฮ้ย หมอเคาะด้วยหมอเล่นของหมอเล่นของ
ต้องเสริมกำลังใจ
ขอเคาะ
อันนี้อันนี้มันก็มันก็จะต้องมีอย่างนี้ครับคุณแพตตี้ที่เราคุยกันก็คือว่า
อาจจะมี
ละลายพอมันละลายมันก็จะออกมาเรื่อยๆต้องมีบ้างอันนี้คือชายรกนะขาวๆนะมันชนกับ center ด้านในมันก็จะมีแบบ มีเลือดออกแล้วบางทีมันก็จะเซาะมากลายเป็นน้ำใสๆไหลออกมาผ่านช่องคลอดได้หลักการก็คือถ้าไม่ไม่ใช่ fresh active
ก็ถือว่าโอเค
รับได้รับได้
ได้ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ position เดิมใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังต่ำอยู่ใช่ไหม
อ่าแน่แน่ใช่
สมมติว่าลบต่ำไป จนสุดทางเลยอะครับก็มีผ่ลอะไรไหมครับแต่
เอ อมันก็มีผลมันก็จะบางครั้งมันก็
แต่ถ้าไม่มีเลือดไม่มี
รุนแรงตกเลือดรุนแรงกลางทางได้มันคืออันตราย
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ม
stay ใกล้โรงพยาบาลเป็นหลักหรือถ้ามันมี warning นะครับสมมติถ้าตอนอายุครรภ์มันเยอะขึ้นไปกว่านี้มันตกเลือดมันรกมันเนี่ยมันก็อันตรายกับตัวเราแล้วมันต้องเราต้อง
ครับ
อืม
ต้อง admit ต้องอะไรดู
ถ้ามันมีใช่แต่ว่ามันก็ดูโอเคนะครับ
นี่เราดูน้องนิดหน่อย
ดูให้ให้ดู
อืม
อ่า <laughs> ดูอยากคิดถึงนิดนึง
ก็เริ่มตัวใหญ่แล้วนี่
ปากลูกเรา สองถุงเนาะพอๆกันคน A จะอยู่ค่อนไปทางด้านนี้ของจอเนาะ
อ๋อ
ส่วนคนอ่าบอยจะมาทางนี้
เอ อ๋อโอเค
ผนังกลางกลางนี้แนวขวางขอตามยาว
อืมนี่ก็ดูดนิ้วนะครับเนี่ยใช่ไหม
สาม ไม่ฮะยังคอยไป
อ๋อบ๊ายบายบ๊ายบาย
high five high five
อื
<laughs> ไป
ม
คนนี้ baby boy
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่าบ๊ายบาย
active
จริงๆขนาดเขาประมาณแบบลูกส้มได้ปะคะ
ตอนนี้จะอยู่ประมาณแบบ ยี่สิบเซนได้แล้วครับจากหัวถึงเท้าก็ประมาณนี้ครับ
โหประมาณนี้แล้วเหรอครับอยู่ในท้องเหรอ
ถ้าเหยียดเหยียดทั้งตัวนะครับเหยียดยาวได้แต่นี่ทุกวันนี้เราเห็นตอนงองอนะครับ
นี่เหรอ
โอ้โห
โอ้ my god หนูนึกว่าเขาเป็นแค่ลูกแบบส้มเอง
หัวเข่าถึงข้อเท้าโอ้ยใหญ่ใหญ่นะ
อ๋อโอเคโอเค
แปดสิบเก้า
อืมประมาณ
โอ้
เซนนะครับอันนี้วัดแบบหยับหยับเพราะนั้นเราตีก็คร่าวๆว่ายี่สิบโอเคนะครับ
นั้น โอ้โห ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ได้เยอะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
กลับถึงบ้านมานะคะ คุณหมอก็บอกว่านอนต่อไป <laughs> ยังคงให้ระวังต่อไปค่ะ เพื่อหวังให้รกของเราเนี่ย พอครรภ์ใหญ่ขึ้นใช่ไหมรกมันก็หวังว่าจะขยับขึ้นตามในครรภ์ที่ใหญ่ขึ้น เราก็หวังเป็นอย่างนั้นนะ ทุกคนก็ภาวนาไปกับเรานะ ให้น้องรกขึ้นนะ ทุกอย่างก็จะ
น้องลุกขึ้น
ราบรื่น รกน้องขึ้นนะ นอกนั้นอย่างอื่นวันนี้ก็ถือว่าโดยรวมไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าหนึ่งก็คือตอนนี้เลือดหยุดแล้ว อาจจะมีสีน้ำตาลบ้างนิดหน่อย สองอาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอคุณหมออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาอัปเดตประมาณ สิบแปด สัปดาห์ ก็คือประมาณ สี่เดือนครึ่งแล้วอะ
สี่เดือนครึ่งแล้วจะมาดูกันว่าน้องเนี่ยจะตัวโตขนาดไหนแต่ตอนนี้พุงเริ่มโตแล้วนะนี่ใส่เสื้อผมแล้วนะเนี่ยคือเริ่มยึดแบบเสื้อผ้าจากตู้ผมไปทีละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
ก็จะครึ่งทางแล้ว เธอไปช้อปปิ้งมาให้หน่อยจีมูเริ่มใส่นะไม่เป็นไรมูเขาเน้นตัวใหญ่
ตัว
แล้วเดี๋ยวหนูจะขโมยกางเกงพี่แดนมาใส่ เอวหนูอะน่าจะได้แล้วนะ
แพ้ท้องก็ดีขึ้นแล้วนี่
แล้วแต่อาหารด้วยแหละเนาะ แล้วแต่บางอย่าง แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ช่วงดีขึ้นหายแล้วค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้น
พี่แดนบอกว่าหายจะพาไปกินอะไรนะ ไฟไดนิ่ง
ไปเทรนนิ่ง
<gasps> อยากกินมาก
เลิกอ้วกอาทิตย์หนึ่งเลิกเหม็นดีกว่าเลิกเหม็นด้วยเลิกแบบอุ๊บ เนี่ย
แต่หนูว่ามันจะหายแล้วแหละ เพราะว่าหม่าม้าหนูก็คือประมาณสี่เดือน แล้วก็หาย เหลือเชื่อนะ ผ่านไปอีกช่วงนึง แข็งแรงนะลูก ลูกก็แข็งแรงนะ
แข็งแรงแข็งแรง
หนูก็กระดึบนะ กระดึบขึ้นมาอย่างที่บอก กระดึบกระดึบกระดึบ ลอยขึ้นมาอยู่ข้างบน มาชิดนมแม่เลย
นี่
<laughs> โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นอนต่อไป ทำอะไร